สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ในช่อง Family ศรีไทยนะคะ วันนี้ก็มี พระอาจารย์นะคะ จากมหาสารคามนะคะ
เอาสามเชือก
มาติดต่อช้างไปแห่งานนะคะ
ไปทางข้างน้ำก็ได้ ทางไพ่กับเขา เขาไพ่ให้มันก็เขาก็ เล่น อยู่ใน
สองเชือกแล้วเนาะ
เออเขาเรียกว่าหาทางข้างนี้เชือกก็ได้ ทางข้างที่ว่าออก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 
ว่าขาวเลยก็ทางหน่อยแล้วแต่มันไปใช้ไปได้เนาะ
ทางหน่อยไปใช้ว่าได้
เอามาแล้วเหรอครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับผม วันนี้อาจารย์ปู่มา เยี่ยมนะครับผม ที่ซุ้มของเราเนาะ อาจารย์ปู่เนาะครับผมสบายดีเนาะครับ
สบายดี
ครับผม
นินไม่เอานิน
อาจารย์ปู่จะพาพลายงามนะครับผมกับพลายทองคำไป ร่วมงาน ยกยอดฉัตรเนาะอาจารย์ปู่เนาะ
แห่ฉัตรแก้ว
แห่ฉัตรแก้วครับผม
ปราสาท
ปราสาท
วันที่4 ตุลา
เขาเรียกอะไรนะเรียกอาสมบอก หรือว่าเรียก
เป็นเทวาลัย
เทวาลัย
เทวาลัย
เทวาลัยศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เทวาลัยพุทธสถาน
ครับผมสาธุครับผม บุญบารมีมากเลยครับผม นี่เป็นไม่ใช่วันจันทร์แล้วท่าน
ไปชมเบิ้ง
ไปเบิ้งครับ
เป็นตะพานบ่หลวง
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแม่ใหญ่วันจันทร์นะคะ ก็ อาจารย์ปู่อยากจะได้ช้างหางขาวนะคะ
ครับแต่ว่า นี่ก็บอกปวดเขาหลอกหลอก มีขาวอยู่ แต่มันซื้อ วันนี้มันจะมีขาวเด้ ครับผม ไปน้ำกันด้วย
ของผม
แต่เป็นกับขาวหลายเนาะ ขาวหลายอยู่เนาะ
สีส้ม
ครับ
ออกเหลือง
นี่ตระกูลมีสนุกคงหมดเนี่ย
ส้ม
วันจันทร์
สีเหลือง
ตาส้มส้มสีชมพู
อ๋อครับผมใครยังไพ่งามนี่ยังครับ
ตาส้มส้มใจเยอะ
รอ
เป็นเพชรรัตน์งาม ทางมงคล เป็น นกส้มออกสีเหลือง
มาใหม่ แม่นบ่
เพชรรัตน์
ออกงานแล้วบ่
ออกงานแล้วครับอันนี้ไม่ใช่วันจันทร์ครับเล็บขาวหางขาว
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ40กว่านะครับผม
โอ้40กว่า
กว่า
ครับผม
ชุดเป็นกับงามงามนี่
อืม
จัดชุดให้ FC เลยจัดให้
เล็บก็งามเล็บขาว
โอ้ยครับ ไปเนื้อมาใหญ่เด้อไปงาน แห่ฉัตรเด้อ
บ่มีเปิดหรอกไง อันนี้เป็นยังคือบวม
นอนครับนอน
นอนครับ
โอ้ยดึงมือไปใส่ ฮะใส่ดึงมือไปใส่ คิดฮอดบอก ด่านบ่เนี่ย
อืม
นอน นอนครับ
อาบน้ำให้
เอ๊ะดึงมือคนไปใส่เนี่ย
คิดฮอด
เอ๊ะ กินมือคนไหนเนี่ยปะ จับไว้นั่นหนัง
เออคิดฮอด
ไม่ค่อยได้มาครับ
เออไปจะมา
ไม่ค่อยได้เย้สิกินมือคนไหน ไม่ใช่นี่
คิดฮอด นี่เขาอยู่ก่อน
นี่ครับผม ขนาดอาบน้ำให้
พอแล้วไงพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เนี่ย
เนี่ยจับมือ คิดฮอด
ฮอดหลาย
บ่ได้มา
ก็ใช้น้องอยู่นี่แหละเห็นไหมว่าบึ้งเรื่อยๆอยู่
อืม อืมคิดฮอด
เออ เนาะ
แม่วันจันทร์คิดถึงนะคะ
อาจารย์ปูเด้อ เด้อเด้อ
ที่ว่าไอ้นั่นจันทร์มันบอก
ปั้นจันทร์ครับ
จันทร์ งามอยู่เป็นลักงาม
ครับผม
ได้อยุ่ในก็สามเชือกแล้วล่ะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวสิครบพอดีก็เลยเหลือตั้งแต่ไอ้ลูกกระตังบัด ลูกกระตังก็จะได้เข้าไปหาที่นั่น เสียดาย ใช่ไปขึ้นมา
เงิน
ว่าเนี่ยไอ้คนนี้เขาเงินก็เสียดายแห้ง
เงินดีครับ
ลงบ่ได้บอกกันเนี่ยไปที่สบุญหา เดี๋ยวได้หาอยู่
เอาพายงามมาเร็วมากราบปู่กันเร็ว จะได้ไปงาน จะเอานอจ้าจะเอาจ้า พี่
เอ้ยอะ
ป่ายงเร็วป่ายง กราบปู่กันเร็วกราบปู่กันเร็ว เอาลง เข้าไปอีกเข้าไปอีก
นี่นะใช้งามที่จ้าจะได้ไปเทวาลัยอีกแล้วนะ ใช้งามครับ
กราบปู่
สวัสดีครับ
กราบปู่กราบปู่กราบปู่บ๊ายบาย
เอาแม่สวัสดีแม่ จ้า
สูง
โอ้
สูงบน
ครับ สวยแล้ว
กราบปู่เร็ววิน
สีเศร้าหรอบ่ลูก
ไอ้มันเป็นอันนี้แหละครับเป็นด่านแล้วครับผม
เป็นด่านแล้วเอาหายแล้ว
ไปเด้อไปงานปูเด้อ ไปงานปูงานปูบายนึง บายนึง
รอ
คนสวย
แต่สมชื่อนะชายงาม
เอาลูกสละ ลูกแล้ว พูด ไปยังไงกระโดดไปกันยังไง
คือได้ไอ้แต้มสีที่โตเพิ่นครับ เอาตอนเอาไปแหงานครับแหหนักแหยังนะ สีน้ำครับผมสีน้ำ ของปูนี่
งามแล้ว ไอ้งามจะได้เข้าเทวาลัย
มาครับมายืนไทยครับมา
ออกพรรษา
นี่นะ
มาถ่ายรูปใกล้ๆ
ยืนไทยครับ มาครับ
อานัดนะลูก
มาแม่มา
ไอ้งาม ไปเทวาลัยนะครับ
ยืนถ่ายให้
โอเคครับ
มาแม่เขามา
มา
เขามาหมดทุกคนเลยครับเก็บภาพ
ไปงาม
นิ่งๆนะครับ
นี่นะครับ
เอา ดูมองไปทางงานลูก
บน
เร็ว กันเร็ว
สูงบน
พอแล้วกำลังสวยโอเค หนึ่งสอง
อ๋อตรงไหน
บนเอา
มองกล้องนู้นนะครับ
สอง อันนี้ตั้งเลยเด้อ
เอาบน บน
หนึ่งสอง
บนสูง
หนึ่งสอง เอาอย่างสวยครับเอาส่งเสียงลูกส่งเสียงเร็วสาม
แล้ว
เสียง
ครั้งเร็ว อีกลูกอีกเสียงอีก
เสียง
อีกสามครั้ง
เสียงเอาเสียง เสียง
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
สมชื่อจัง
อันนึงแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
เลย
เสียง
อ้าว
บ
เก่ง ลุกเลยลูกลุกเลยแล้ว
ให้รางวัลคนเก่งเหรอ
แล้วนั่งอ้อนแล้วไม่อยากลุกขับไทยงามเนี่ย
อืม
อะไรนั่งแล้วนั่งนานเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวให้ปู ยืนทางหรือไม่เข้าครับผม
เอานี่มายืนตรงนี้นะครับ
ครับ ปูยืนฝั่งไหนดี
ตรงนี้จะงามกว่า
ตรงไหน
งามไหมหรือจะบังช้างปะ
เอา นั่นแหละปูภาพเดียว
สองสอง สองสาม
เอาชูวงภาพหนึ่ง
บน
นะชูวงชูวง
บน
เอาไทยครับไทยเอา
บน บน
เดี๋ยว ไทย
เอาของ
ว้ายพยานรางวัลชายงามเนี่ย
เดี๋ยวผมมา
ถ่ายไว้ก่อนนะครับ
บน action สูง บน
รูปหนึ่งครับ
ครับ
ไปเข้าไป
เดี๋ยวถ่ายภาพด้วยนะครับ
เอา
เป็นเด็กค่ะ งามเลย
สูงวงเลยไง
รูปหนึ่งครับหนึ่ง
action ไป
Action สอนเลยกันเนี่ย
สูง
อีกรูปหนึ่งครับเดี๋ยว เอาแนวนอนหน่อย
ครับผม
เอาหนึ่งสอง สามครับ รูปหนึ่งครับ
เดี๋ยวตั้งเลยนะครับ
ตั้งไว้เลย
นี่
ให้รางวัลคนเก่ง
รางวัลหน่อยรางวัลหน่อย
ครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
อายุหลายปานใด
17ค่ะ 18
มาคู่มาพอดี
ถ้าเต็มนะก็มันสนิทลูก ถ้าเต็มได้
ว่า มันยังแห้งในปีนี้ มันไม่มันยังปี อายุแค่ปีเดียวง่ายกว่าไป
ที่เบื้องของหลวงปู่ธรรมมุนีมันมีแต่เขาว่างแล้ว ก็เทวราชก็ฉลอง ครับ แต่ตัวนี้ก็งาม สวยแต่ว่าเสียดายหางเล่า
เอามายืนคู่เลยเร็ว
เอาหลุดมา
ยืนคู่
ชื่อว่าไงลูก
อ๋อหนึ่งเลยมันถึงว่าไหนอยู่
เดี๋ยวมาถ่ายภาพครับ
เฮ้ยเริ่มนี่เหรอ
ฮะ
บอกว่าลองมัน
อ๋อ
ถ่ายภาพ
สวยงาม
กด
บนดู กอดมวย
กด
เอ
จานยกละพระโย
อสวยจังเลย
กอด
เอา
โอ้แต่ว่าฉากข้างหลังนี้มันล้ม
โอ้ ยจัดได้ดีเด้อ
กดไว้ สวย
โอ้ยตาก็แม่คือกันมากเลยนะ นี่รักกันรักกันโอ้ยคืองามเด้อคุณพ่อเอ้ยเฮ็ดได้ดีเลยสอนได้
ขยายเลยครับภาพเนี่ยไปขยายเลยครับ
กอด
ช้างตัวใหญ่ๆแต่คุณเลี้ยงตัวเล็ก
กด ดี
ใช่ จริงด้วย
กดมาดีเออกด
กอดนั่น
สอนได้เด้อ
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอด
ดี
สอนได้ทุกอย่างเลย
อ้าว
น้ำลายพอไพ่ยศใส่หัวเรา ก็ได้น้ำมันพอไพ่
สอนได้ดีนะ ปานคู่แฝด
เทียบมาเทียบติดกันมาเลยเทียบ
เบิ่งข้างหน้า
ช้างแสนรู้ครับ โอ้ยสวัสดีครับ เอา ชั่วโมงแล้วปั๊ม
บน
บนระวังปูด้วยเออสูงพอ
บน บนนี่
สูงพอสูง
บนนี่
สูง
เอาละลูกจะของไพ่ลงมา
เอา บวกยืนเอา กดสวย
บนบน
กดคุกเข่าลง
เอานี่เอาลง
เข้าสวย
โอ้ยังยัง ยัง ยัง
ข้างนึงข้างนึง
ยัง ยังบน บน
ไป
ขอรัก
ขอรักขอรัก
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีคร
สำหรับวันนี้ขอขัอบคุณค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับผม